ไม่เก่งวิชาคำนวณแต่อยากเรียน วิศวะ ที่นี้มีคำตอบ ก่อนอื่นต้องขออธิบายรายละเอียดของคำว่า วิศวกรรมศาสตร์ หรือ Engineering ให้น้องๆทั้งหลายได้เข้าใจเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จะได้รู้รายละเอียดว่า วิศวกรรมศาสตร์ คืออะไรต้องศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้าง และมีสาขาอะไรบ้าง วิศวกรรมศาสตร์ คือสาขาวิชาที่นำความรู้ทางเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบสร้างเครื่องมืออุปกรณ์ หรือกระบวนการให้มีประโยชน์หรือประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้ทรัพยากร และต้นทุนที่จำกัด และที่สำคัญมากๆนั้น ก็คือต้องมีความปลอดภัยสูงสุด โดยสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ในยุคแรก ๆ ที่เข้ามาในประเทศไทยนั้น จะมีอยู่ 4 สาขาหลักนั้น ก็คือ วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล และวิศวกรรมอุตสาหการ ซึ่งต่อมาเทคโนโลยีได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดสาขาวิชาใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย มาถึงตรงนี้น้องๆ พอจะมองภาพออกมากขึ้นใช่ไหมครับว่า วิศวะ นี่เขาเรียนอะไรกันบ้างคร่าวๆใช่แล้วครับ หลักๆเลยนะครับ นั่นก็คือวิชา คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ นั่นเอง ที่นี้เรากลับมาดูที่หัวข้อของเรานะครับ ที่ว่าไม่เก่งวิชาคำนวณ แต่อยากเรียน วิศวะ จะสามารถเรียนได้ไหม ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะครับ ว่าคำว่าไม่เก่งคำนวณนี้นะครับ น้องๆไม่เก่งในระดับไหน เพราะว่าหากน้องๆไม่ชอบเลย และทำไม่ได้เลย อันนี้ผมตอบให้ได้เลยนะครับ ว่าไม่สามารถเรียน วิศวะ ได้แน่นอน หรือถ้าหากเรียนได้ก็อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นๆมากๆครับผม โดยส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากน้องๆไม่เก่ง คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ก็คงไม่สามารถสอบติด วิศวะ ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะข้อสอบที่สอบเข้าเรียนต่อนั้น เขาจะดูคะแนนของวิชาคำนวณเป็นหลักอยู่แล้วครับ ยังไง ถ้าหากน้องๆอยากจะเรียน วิศวะ จริงๆ แต่ไม่ค่อยเก่งคำนวณเลยก็ต้องตั้งใจฝึกฝนกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เพราะเวลาที่เข้าไปเรียนได้แล้วนั้น จะได้ไม่เหนื่อยมากครับผม จริงๆ แล้วตัวของผมเองก็ไม่ได้เก่งวิชาคำนวณมากสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่มากสักเท่าไหร่ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆของห้องนะครับ ผมก็ยังสามารถเรียนจบ วิศวะ มาได้เช่นกัน เพราะเวลาที่เราเข้าไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนั้น เราต้องทำการเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆในห้องนะครับ ช่วยกันติวข้อสอบ มีอะไรดีๆ ก็บอกกันช่วยเหลือกันนะครับ แล้วทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนก็จะสามารถเรียนจบพร้อมๆ กันได้ครับผม ยังไงอยากจะฝากน้องๆทั้งหลายที่ฝันอยากจะเรียน วิศวะนะครับ ให้พยายามฝึกฝนตัวเองในวิชาคำนวณมากๆ เพราะขึ้นชื่อว่าวิศวะ แล้วนั้นไม่ว่าจะเรียนในสาขาอะไรก็หนีวิชาคำนวณไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกๆคนทำสำเร็จตามความฝันกันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม